รุ่นนี้นะครับปีเดียวกันเลยก็คือเหรียญนี้แหละนะครับผมไม่รู้นะเขาแยกบล็อกอะไรกันบล็อกทองคำบล็อกอาขีดบล็อกธรรมดา หลวงพ่อไม่ได้กำหนดนะครับว่ารุ่นไหนใช้แล้วประสบการณ์มากน้อยกว่ากันผมเชื่อว่าประสบการณ์เนี่ยเท่ากัน ความนิยมมาจัดสรรกันในภายหลัง นะฮะเพื่อเรียงลำดับความนิยมกันไปนี่ นี่ นะ อันนี้ถ้าให้ผมดูนะ เป็นบล็อก R ขีดนะครับเป็นบล็อก R ขีดนี่ เห็นไหมสระ R จะเป็นรอยขีดนะครับเหรียญนี้อยู่กับผมมาพอสมควร ผมบอกเลยนะ อยู่มาพอสมควรนะฮะ นี่ วันนี้เลยอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆนะครับ หลวงพ่อพานท่านเป็นใครนะครับ หลวงพ่อพานเนี่ย นะ ท่านเป็นลูกศิษย์ของใครรู้ไหม ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เรามาเล่า ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพานกันนะครับ หลวงพ่อพานเนี่ย ท่านได้รับการถ่ายทอด วิชาอาคมจากหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง ในยุคนั้นนะพี่ๆเป็นยุคที่คอมมิวนิสต์เนี่ย เขาเรียกว่า มีอิทธิพลมากในพื้นที่กุยบุรี นะครับ ทหารตชด จะทำการลาดตระเวนทุกค่ำคืน วันใดวันหนึ่ง ที่ได้ยินเสียงปืน เอาเป็นว่าชาวบ้านเป็นที่รู้กันเลยนะว่า ยิงหลวงพ่อพานอีกแล้ว นะครับ เสียงปืนดังบ่อยมากนะครับเพราะว่า ด้วยความระแวดระวังภัยของทหารตชดเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขาต้องการปราบปรามคอมมิวนิสต์ใครมาเดินด้อมๆมองๆกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ย เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเขาใส่ก่อนเลยนะ เขาไม่ได้เดินไปถามนะครับมีอยู่วันหนึ่งตชดเนี่ย ก็เห็นใครเอ๊ะเดิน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 วนไปวนมาอยู่แถบบริเวณวัด นะตชดเท่านั้นก็ นะครับสมัยก่อนเนี่ย ก็จะมีปืนประจำกายของทหารเนี่ยสองรุ่นก็คือเป็น เอ็ม สิบหก นะครับ กับปืน เอช เค นะ และณวันนั้นเนี่ยเขาใช้ปืน เอช เค อานุภาพการทำลายล้างของปืน เอช เค จะมากกว่า เอ็ม สิบหก นะครับ ก็ยิงส่องไปเลยสองสามนัดปัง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  นะครับ หลวงพ่อก็เหมือนเสียหลักนั่นแหละนะครับก็ล้มลงนะครับ ไอ้ทหารตชดคนนั้นก็วิ่งไปดู ทหารตชดคนนั้นพอยิงเป้าหมายเสร็จก็วิ่งไปดูนะครับเพื่อจะไปสืบทราบว่าเป็นใครมาจากไหน ผลปรากฏค่อยๆเดินเข้าไป เห็นใกล้ๆเห็นว่าเป็นพระ เข่าทรุดสิครับพี่น้อง นะครับเข่าทรุดลงไปเลย นะครับก็เกิดความตะลีตะเหลือกตกใจเลยหูตายแล้วทำอะไรลงไปเนี่ยยิงพระยิงเจ้าโอ้โหชาวบ้านรู้จะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ หลวงพ่อพานก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ยืน นะครับ ก็พูดกล่าวกับโยมท่านนั้นบอกว่าไม่เป็นไรหรอกโยมนะครับโยมก็ทำหน้าที่นะอาตมาผิดเองแหละที่มาเดินจงกรมในเวลาค่ำคืน จึงทำให้ โยม เข้าใจผิด นะครับ ทหารตชดท่านนั้นก็กราบขอขมาหลวงพ่อ พี่ๆเชื่อไหมครับ ไม่มีแม้แต่รอยแมวข่วน ทำได้เพียงแค่ ให้จีวรของหลวงพ่อขาดเท่านั้นเอง นี่คือปาฏิหาริย์เรื่องแรกที่คนล่ำลือกันมานะครับ แล้วยังมีอีกหลายๆปาฏิหาริย์นะ พี่ๆเชื่อไหมครับว่าหลวงพ่อพานเนี่ยย่นระยะทางได้ นะครับ ครับโอ้โหวิสักกลินนะฮะโอ้โหให้ผมบินไปที่เมฆมังกรบินซะแล้วนะครับผมไม่ได้ขายน้ำมันเครื่องนะครับนะฮะ <laughs> เอาผมไปเทียบกับคนดังซะแล้วนะฮะ หลวงพ่อย่นระยะทางได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับหลวงพ่อเนี่ย เดินไปทำธุระนะครับก็เดินทางไปตลอดนะ แล้วเมื่อใดที่มีรถผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อคิดไว้ในใจว่าถ้ามีที่ให้พอโดยสารเนี่ย หลวงพ่อจะขอติดรถคนคนนั้นไปนะครับรถคันนี้ก็ ขับมาขับมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้สังเกตเห็นหลวงพ่อก็ขับไป นะครับก็มองเออเห็นพระธุดงค์แต่รถมันเต็มอ่ะนะครับรถมันเต็มอยู่ในอ่าผู้โดยสารเต็มรถ นะครับรถจะเป็นรถสองแถวเก่าๆสมัยก่อนนะพี่นะครับที่เป็นรถโดยสารที่วิ่งระหว่างอำเภอนะฮะเขาก็ขับผ่านไป ก็ผ่านไปได้สักประมาณไม่น่าจะเกินสิบกิโลนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ คนขับเนี่ยก็สังเกตเห็นข้างทางว่ามีพระธุดงค์เดินอยู่ ก็เลยชะลอเข้าไปใกล้ๆ เอ้า พระองค์เดิมนี่ นะทำไมมาเดินอยู่ตรงนี้นะครับคนขับคนนั้น ก็สงสัยอยู่ในใจแล้วก็ได้นิมนต์ให้ให้หลวงพ่อเนี่ยขึ้นมาบนรถแล้วก็ขับออกไป นะครับ ผมถึงเชื่อโดยสนิทใจไงว่าหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังเนี่ย สามารถย่นระยะทางได้ นะครับ แล้วปาฏิหาริย์ที่สามนะพี่ๆเป็นปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อมากนะครับ มีชายหญิงคู่หนึ่ง นะฮะเขาก็เป็นครอบครัวสามีภรรยากันนี่แหละ แล้วพยาบาลตัวภรรยาเนี่ยเกิดป่วยเข้าโรงพยาบาล นะครับ โทรมาบอก นะทางสามีว่า ให้ญาติญาติโทรมาบอกทางสามีว่าอาการภรรยาทรุดหนักแล้วนะ ให้รีบมาให้รีบมาดูใจ นะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานภรรยาก็เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล ทำให้ความตกใจเนี่ยเกิดขึ้นกับสามีมากทั้งตกใจทั้งเสียใจ สามีทำยังไงรู้ไหมพี่ๆสามีเนี่ยนำพระเครื่องของหลวงพ่อพานเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานเลย บอกว่าขออย่าให้ภรรยาของเขาเนี่ยขอให้ภรรยาของเขาเนี่ยถ้ายังไม่หมดกรรมเนี่ยขอให้ฟื้นกลับคืนมา ผลปรากฏสามีคนนั้นเนี่ยยังเดินทางไปไม่ถึงโรงพยาบาลเลยพี่ๆนะครับ เขาก็ได้ นะฮะ ยังเดินทางไปไม่ถึงเลย พยาบาลเดินมาแจ้งว่า ภรรยาของคุณน่ะฟื้นขึ้นมาแล้ว จึงทำให้ผู้ชายคนนั้นน่ะเกิดความศรัทธาต่อวัตถุมงคลเกิดความศรัทธาต่อหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังเป็นอย่างมาก นะครับ แล้วชายคนนั้นนะฮะ ก็ได้บวชนะครับบวชเหมือนบวชแก้บน นะเพราะภรรยาของเขาเนี่ยได้รอดพ้นจากความตาย และพี่ๆเชื่อไหม โลกใบนี้ไม่มีอะไรฟรี นะครับโรคภัยไข้เจ็บ ของภรรยาเนี่ย ก็ได้ถ่ายทอดมาสู่คนในครอบครัว นะครับ เนี่ยคือเรื่องราวหลายๆเรื่องแล้วผมบอกเลยนะเหรียญตะกรุดไขว้ ผมกล้าบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ ในแถบกุยบุรีหัวหินเนี่ย เด็กวัยรุ่นเยอะนะ นะครับทั้งเด็กแว้นนักเลงอันธพาล เด็กช่างเด็กเทคนิค ล้วนพบเจอประสบการณ์จากเหรียญรุ่นนี้กันทั้งนั้น เหรียญกระบองไขว้เนี่ยแหละพี่ๆ นะครับเหรียญกระบองไขว้ที่หลายๆคนเห็นว่าโอ้พระใหม่ ไม่น่าจะมีอะไร นะครับ แต่ลองถามคนพื้นที่และคนที่เขามีประสบการณ์จริงๆสิ ว่าเขาใช้เหรียญเหล่านี้ พระเครื่องเหล่านี้ของหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังเนี่ย แล้วก็เกิดประสบการณ์อะไรบ้าง นะครับ และที่สำคัญ หลังวัดเนี่ยนะ เหมือนสนามยิงปืนนะพี่ๆ หลวงพ่อพานทำวัตถุมงคล อะไรใดๆก็ตาม จะต้องเอามาแขวนแล้วก็ลองกันเลย หลวงพ่อพานกล่าวเองเลยนะว่า ของดีจริงต้องลองได้ ไม่ดีจริงไม่ต้องเอาไป นะครับ เนี่ยคืออีกหนึ่งรุ่นนะ ที่มีประสบการณ์มากที่สุด บ้านผมเรียกปาฏิหาริย์ไม่รู้จบถูกต้องครับ เป็นพระผมเรียกว่าพระกลางเก่ากลางใหม่แล้วกัน ที่ผมกล้า เอาไว้ใช้พุทธคุณ กล้าเอาไว้ใช้ติดตัว นะครับ นี่ หนึ่งรุ่นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ